ไอ้ไม่ใช่ตาย
โอ้เพื่อนเหนื่อยข้าวเร็วเร็ว เฮ้ยไม่ต้องกล่าวแล้ว เออพ่อชูเรามาได้ไปอยู่ลงเป้กันดีวะไป
ไป เออดีวะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่วัดกันค่ะ วันนี้พวกเรามาล้างห้องน้ำกวาดขยะ และทำความสะอาดบริเวณวัดเหนื่อยมากเลย
กินน้ำวะไปแล้วกินน้ำวะ
ไปรับบาตรไป
อุ้ยนี่กระเป๋าตังค์ไกลตกเลยวะ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นไปเลยสิ
ครูเมย์
ค่ะผู้ปก
มีอะไรคะผู้ปกครอง
ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวาน
ป้าครับลืมกระเป๋าตังค์ครับ เอาครับป้าครับลืมกระเป๋าตังค์ครับ ป้าครับลืมกระเป๋าตังค์ครับป้าครับป้าครับลืมกระเป๋าตังค์ครับ เราเด็กบ้านบ้านเรา ถ้ากลัวเธอไม่สนใจว่าเราเด็กบ้านบ้านเราคงไม่ได้เลยแต่ทุกใจในการย่อยในละ
เสกเสกมาหาครูหน่อยครับ
ครับคุณแม่
เสก เสกครับได้ข่าวมาว่าผมเนี่ยเจอกระเป๋าตังค์เขาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ้าวแล้วหนูเจอกระเป๋าตังค์เขาเนี่ยทำไมหนูคืนเขาล่ะทั้งๆที่ช่วงเนี้ยผมต้องการเงินไม่ใช่เหรอลูก
มันไม่ใช่เงินผมครับ บางทีเงินนั้นสำคัญกับครอบครัวเขามากๆครับ
อืมแต่ไม่มีใครเห็นนะสิ
นั่นแหละที่ผมต้องยิ่งเอาไปคืนเขาครับ
อืมเนี่ยครูเห็นเลยนะว่าเสกเนี่ยเป็นคนดีมากเลยแล้วป้าเขาอ่ะป้าเจ้าของกระเป๋าเมื่อวานนะคะเขาฝากตังค์ไว้ให้ลูกด้วยนะไว้ซื้อขนมอ่ะเดี๋ยวหนูเอาตังค์ที่ป้าเขาฝากไว้ให้ลูกเป็นรางวัลนะคะเอาไปซื้อขนมนะลูก
ลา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 น้ำเล่ เราไปเจอนุ่มที่ห้องจ้าก่อนดีว่าไป นี่กูไม่ให้เบียร์มา20 บาทนี่
20 บาทหน่อยเจ๊กนี่ใบร้อย
อ๋อจริงเหรอนี่กูไม่ว่าให้เบียร์มา20 บาท กูเมียครับ